หรือว่าคิดไปเองไม่แน่ใจนะพี่ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลาเลย มีใครกำลังเฝ้าดูผมอยู่นะครับ การที่ผมมานั่งอยู่ในป่าคนเดียวแบบนี้นะครับ แสงตะวันอ่อนๆ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว
สวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า ในคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่ๆกลับมาสำรวจห้างอย่างที่ผมไม่ได้มานานแล้วนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเดินไปพร้อมกับ JPC เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าห้างของ JPC เนี่ยมีอะไรต้องต่อเติมหรือไม่ ห้างนี้บอกเลยว่าไม่ได้มานาน ค่ำคืนนี้คงจะไม่ได้นอนพักผ่อนพี่ๆเข้ามาสำรวจแล้วก็รีบออกจากป่า เหตุผลที่ JPC ทำไมไม่นอนนะครับ บอกเลยว่าสภาพจิตใจผมนะครับ ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ยังมีความรู้สึกกลัวผืนป่าอยู่ ยังมีความรู้สึกหวาดระแวง วันนี้ผมเลยตั้งใจที่จะมาลองลองดูก่อน มาสัมผัสผืนป่าดูก่อน มาทำความคุ้นเคยนะครับฮะค่อยๆทำจิตใจให้สงบร่มเย็นไปกับผืนป่า ถ้านอนค้างคืนเลยนะฮะ ผมยังไม่กล้านะ ผมบอกตามตรง เพราะอะไร เพราะว่าผมนอนป่าในครั้งที่แล้วเนี่ย เจอเหตุการณ์พานม้าพี่พี่พี่หลายท่านก็คงจะรู้ จะเห็นนะ ว่าเหตุการณ์พานม้ามันเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ได้ถ่ายทอด ได้พูดความรู้สึกให้พี่ได้ฟังกันแล้วนะ ความรู้สึกในผืนป่า การเจอเหตุการณ์อย่างนั้น บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่เราจะผ่านเหตุการณ์อย่างนั้นมาได้นะพี่ มันหวาดหวั่นระแวง หวาดกลัวนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ในร่องลำห้วย พูดคุยกับพี่เห็นไหม ก็จะค่อยๆเดินไป ลักษณะของลำห้วยก็จะแห้งนะครับ ถึงแม้ฝนจะตกทั้งวันทั้งคืนเลย สองวัน สามวันนะครับ ตกแบบ ตกเยอะมาก แต่ว่าดูว่าแสงแดดก็ยังจ้า น้ำไม่มีเลย ไม่มีน้ำในลำห้วยเลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกหนักตกถึงขั้นที่ว่าน้ำจะท่วมอะไรเงี้ย เพราะว่าผืนป่าเนี่ย มันไม่ได้ซึมซับน้ำมานานแล้วพี่ โอเคเดี๋ยวดูช่องนี้นะ เราจะค่อยๆมุดไปพร้อมกัน จังหวะมุดไปก็ต้องดูด้วยนะ เห็นไหม สัตว์เลื้อยคลาน นู่นนี่นั่น อันตราย ในผืนป่า ผมบอกเลยว่ามัน ไม่ใช่เรื่องเล่น นะครับ เดินไปพร้อมกันเลยนะ นี่ เดินมารอบนี้ มือข้างหนึ่งถือกล้อง มือข้างหนึ่งถือมีด นะครับ เส้นทางที่ผมเดินมาตรงนี้เนี่ย มีร่องรอยของ หมูป่า ออกหากินนะครับ บอกเลยว่า ลำห้วยนี้ ก็อันตรายพอสมควร ในด้านการที่จะ เจอสัตว์บางอย่าง มาเซอร์ไพรส์เรานะฮะ มาเซอร์ไพรส์เราตรงนี้มีหนองน้ำด้วย ดูว่า เป็นหนองน้ำเป็นแอ่งเป็นน้ำ นี่ โอ้พี่พี่ นกนกนก บินไปแล้ว มองไม่ทันนะ มา โอเค ค่อยๆเดินไปวันนี้มากับย่ามคู่ใจนะครับ ตัวนี้มีน้ำดื่มมีอาหาร ครับแล้วก็อุปกรณ์ยังชีพ เบื้องต้นนะครับ สำหรับการ เดินป่า ที่เราควรจะต้องใช้ อืม โซนนี้นี่ ป่ารกมากพี่พี่เดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นจะเป็นพวก อ่า ลำห้วยอีกสายนึงนะฮะ แต่ว่าการข้ามไป แบบนี้ สายตาต้องสอดส่องก่อนนะครับ เป็นป่ากอไผ่อย่างนี้อย่าได้ไว้ใจครับพี่พี่ อย่าได้ไว้ใจเป็นเด็ดขาดเลยนะ ค่อยๆไปนะแบบเนี้ยฮะ อ่า โอเคผมทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะค่อยๆ เดินไปกันต่อ ค่อยเดินไปนะอุ้ย เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ที่ผมเจอพานม้าเนี่ย บางท่านก็ได้ข้อสรุปกันแล้วนะ บางท่านก็ยังแนะนำ อีกว่ามีหลายเหตุผล ที่ผม อ่าเจอพานม้านะครับ บางท่านก็บอกว่า พื้นที่นั้นเนี่ยเป็น พื้นที่อ่าสำหรับ ขนยา ถ่ายยาอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์นะครับบอกว่า เฮ้ย JPC รู้ได้ไงว่าเขาเป็นพรานม้า นะครับ ผมบอกเลยว่า คนที่ไหนนะคนดีๆอย่างนั้นนะครับมันจะ มายิงอย่างนั้น มา อ่า สาดกระสุนปืน อย่างนั้นนะครับในผืนป่า ผมเลยอนุโลมนะครับอนุมานว่า คิดว่าเฮ้ย แบบนี้มันพานม้าชัวร์นะ มันบ้าไปแล้วพี่ นะมันบ้าเกินคำบรรยาย คือ มัน คนเสพยาพี่ มันไม่ใช่สิ่งดีนะ ถ้ามันเป็นสิ่งดีปุ๊บ ผมว่ามันต้องถูกกฎหมายดิฮะ ใช่ไหม พี่ๆคิดว่าไงลองคอมเมนต์มาหน่อยครับถ้าเป็นสิ่งดีมันเป็นสิ่งถูกกฎหมายไหม เนาะ โอเค ตรงนี้เดินมาถึง ลำน้ำ ลำห้วยเล็ก เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะครับ ค่อยๆเดินไป วันนี้ก็ถ่ายแบบยาวๆเลยพี่ นะครับ เป็น อีกคลิปหนึ่งที่พิเศษ นะครับ พิเศษที่ได้ พูดคุยกับ พี่ๆนะครับ ยาวๆเลยอย่างนี้ <coughs> อากาศร้อนเหมือนกันนะฮะ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปไหม ถึงแม้ฝนจะตกนะฮะไป สองถึงสาม วันแต่ว่า โอ้โห ผืนป่าก็ยังร้อนอยู่ดี สักครู่นะครับ หนามมันเกี่ยว นะครับนี่ ตัวนี้ ผมใส่กางเกงวอร์มด้วย เกี่ยวดีจังเลยอย่างนี้นะฮะ อ่ะตอนนี้พี่ๆผมเดินมาถึงที่พักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลา พอสมควรเหมือนกันนะ ความลำบากเนี่ย เวลาเดินมาพี่ผมบอกตามตรงเลย เราเดินตามลำห้วยอย่างนี้ใช่ไหมพระอาทิตย์ตก อ่ะพระอาทิตย์เนี่ยมันส่องมาอย่างนี้แสงตะวันเนี่ยกระทบน้ำขึ้นมาตา JPC หน้ามืดหมดแล้วนะ อ่ะไปเดี๋ยวลุยกัน ขึ้นไปดูพร้อมกันนะครับข้างบนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ นี่เห็นไหมพี่ๆปลายมีดผมนะ อ่ะ ค่อยๆ ไปกันเลยนะครับผม อืม อึ๊บ ห้างนี้ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ นานมากเลยพี่ เป็นเดือนแล้วนะ โอ้ย ไป โอ้ ดูครับ ข้างบน สภาพ จะโอเคหรือไม่ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันครับ นี่ มีใครมาใช้ห้าง JPC หรือเปล่า นะครับผม โอเค โอเคนะ ดูครับ สำรวจ อือหือ โอเค เชือกตัวนี้ยังอยู่แน่นนะ ยังแน่นอยู่ ยังใช้งานได้ดี ยังรู้สึกโอเค โอเคนะ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆ ก้าวขึ้นไป อือหือ อ่า นี่พี่ อันนี้ผมไม่ได้ลงเชือกไว้นะฮะ นี่นะตัวนี้นะ โหที่ก่อไฟของ JPC ยังอยู่นะครับ สมมุติถ้าเกิดเราอยู่ที่นี่นานกว่านี้นะครับ คงต้องสร้างอะไร เพิ่มเติมแน่เลยฮะ นะ เช่นพื้นที่เก็บของ หรือแม้กระทั่ง รั้วนะครับ โดยรวมแล้วรู้สึก โอเคนะฮะ กับการได้มา อยู่ห้างห้างนี้ นี่ อึ๊บอืม แหม โอเค ใช้ได้ ใช้งานได้ดี นี่ นี่ก็ยังไม่ได้ลงเชือกนะพี่ ยังอยู่ได้ยังใช้งานได้ดีอยู่ แป๊บนึงนะ ไม่ได้ตั้งกล้องด้วย เดี๋ยวถือเอาแล้วกัน โดยรวม ถือว่าโอเคเลยห้างนี้ พอมองลงไปด้านล่างก็ ใช้ได้ น้ำคือสิ่งสำคัญ หน้าร้อนเนี่ยเสียอย่างเดียว คือแบกน้ำเข้ามา เยอะแบกน้ำขึ้นดอยนะครับ น้ำในลำห้วยก็มี เดินมาเมื่อกี้แต่ว่า ถ้าแบกมาได้ก็แบก ไม่อยากจะมา ต้มหรือแม้กระทั่งทำการกรองอะไรอย่างเงี้ยมัน ยุ่งยากนะพี่ๆมันเสียเวลาอืม โอเคเดี๋ยวผมจะลองดูนะ ว่าจะ ปรับปรุงห้างของ JPC เนี่ย เนี่ยปรับปรุงตรงไหนได้บ้างนะครับเนาะเพื่อครั้งหน้า ผมจะได้มานอนสบายใจพักผ่อน ซึมซับบรรยากาศนะครับ เพื่อ เตรียมตัวเข้ามาอยู่ป่าและก็ลุยป่าในป่าอื่นต่อไปนะโดยเฉพาะป่าที่ผมเจอพรานม้า โอเคโอเคพี่ ผมไม่ได้มาซะนานนะฮะมีฟืนให้เราใช้ด้วยนะ ต้องเอามีดเคลียร์ด้านบนนะฮะ มันมีกิ่งไม้อยู่ฮะที่มันไม่ ไม่เหมาะนะพี่ เห็นไหมฮะ นี่กิ่งนี้นี่ ซึ่งมันขวางทางเรา แป๊บนึงนะพี่พี่ ตอนนี้นะครับผมเคลียร์กิ่งไม้บริเวณห้างของเรานะเสร็จเรียบร้อยไปพี่ ดูครับ วันนี้ผมคิดว่าเราจะทำราวกันตกตรงนี้ดีไหมครับพี่ เนาะ นี่ ฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหลังผมนะครับ เราจะใช้ไม้แถวๆนี้เนี่ย ทำ เดี๋ยวรีบกันเลย อ่าพี่ๆตอนนี้ผม มัดกันตกนะครับสามมุม เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาใช้เวลา สักครู่นะครับแป๊บเดียว อันนี้ตัวที่หนึ่ง นู่นตัวที่สองนะครับผม ตัวที่สามตัวนี้ผมพาด ไว้กับไม้อย่างนี้เลยครับผม อ่ะ โอเค ใช้งานได้ สังเกตไหมพี่ ตัวกันตกของผมผมจะไม่ไว้ตาไม้เลยนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองเผลอวาง ขวดน้ำนะครับหรือว่าวางอะไรที่มันสะท้อนแสงเนาะ มันอันตราย แล้วก็ตัดปัญหาโดยการ เลาะออกให้หมดเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะ
หลังจากที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็เป็นเวลากินข้าวกันนะถึงแม้ตอนนี้จะบ่ายสองจะบ่ายสามแล้วนะครับ ผมก็ยังจะต้อง กินเพื่อให้ได้พลังงานนะ ถึงแม้จะกินข้าวเหนียวไก่ย่างมาแล้วแต่ผมก็มีอาหารพิเศษนะครับ นั่นคือไส้กรอก เย็นหมดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ซื้อมาตอนสายๆแล้วประมาณห้าโมงเช้านะครับก่อนเข้าป่า เข้ามาถึงนี่ก็ เป็นแบบนี้แหละ โหพี่พี่กินไปแค่ชิ้นเดียวนะ กินพริกไปอีกรู้สึกว่า <laughs> เผ็ดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพักไว้ดีกว่าพักไว้ดีกว่าไม่อยากแสบท้องนะ เพราะว่าเมื่อตอนเที่ยงผมก็ได้กิน ข้าวเหนียวไก่ย่างไปเรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมมานั่งอยู่คุยกับพี่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าป่ามัน เงียบ ผิดปกติน่ากลัวอย่างไรไม่รู้นะหรืออาจจะเป็นเพราะ การไปเดินป่าครั้งก่อนของผม นะทำให้ผม รู้สึกหวาดระแวงและกลัวผืนป่าไปโดยปริยาย ผมจำได้ว่าผมกำลังกินข้าวเนี่ยกินไอ้ไส้กรอกอะไรแบบนี้แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยผมกำลังทำกับข้าวเนี่ยผมได้ยินเสียงปืนนะพี่ๆซึ่งยิงออกไปห่างๆตอนที่ผม ขัดห้างอีกป่านึงนะ ซึ่งตอนนั้นมันน่ากลัว พอย้อนถึงช่วงระยะเวลา ช่วงนั้น ถึงบรรยากาศตอนนั้น รู้สึก เสียวสันหลัง เลือดในร่างกายผมนะแทบจะจับตัวกันเป็นก้อนเลยพี่ แมลง ผึ้งเนี่ยมันมาตอม JPC นะพี่พี่ ดีนะมาตอมให้ตัวเดียวถ้ามาตอมเป็นฝูงเนี่ยผม ไม่อยากจะพูดถึงนะครับเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้ว วันนี้นะครับผม รู้สึกแปลกๆอย่างไรไม่รู้ หรือว่าคิดไปเองไม่แน่ใจอะพี่ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครจ้อง มองผม อยู่ตลอดเวลาเลย มีใครกำลังเฝ้าดูผมอยู่นะครับ กับการที่ผมมานั่งอยู่ในป่า คนเดียวแบบนี้นะครับ แสงตะวันอ่อนๆ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว โอเคครับวันนี้เราได้มาสำรวจห้างที่ เราเคยทำไว้แล้วก็ได้ต่อเติมนะครับพัก กินอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ ออกจากป่าถึงแม้ค่ำคืนนี้ JPC จะไม่ได้นอน อย่างห้างตรงนี้ ไม่ได้นอนในผืนป่าตรงนี้นะครับแต่ถือว่าการมาในครั้งนี้เป็นการเตรียมตัวของ JPC ให้รู้ว่าผืนป่า อันเงียบสงบนะครับ ก็ยังแฝงไปด้วยอันตรายถ้าเกิดมีโอกาสครั้งหน้านะครับผมกลับมานอนห้างนี้อีกสภาพจิตใจผมดีอีกเต็มร้อยอีก ผมจะกลับมานอน ในห้างห้างนี้ ค้างคืนให้พี่ได้รับชมกันนะครับ ถ้าท่านใดอยากให้ผมทำอะไรระหว่างกำลังพัฒนาจิตใจเรียกขวัญและกำลังใจกลับมาให้เหมือนเดิม ให้ผมไปทำนู่นทำนี่ลองคอมเมนต์แนะนำ JPC ได้นะครับ หวังว่าพี่ๆจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับผมไม่ได้มาเดินป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พาพี่มาสัมผัสผืนป่าพูดคุยทำให้หายคิดถึงกันนะครับ ผมขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบคลิป ในช่องผมนะครับยังมีคลิปเดินป่าอีกหลายๆคลิปให้พี่ได้รับชมกันอย่างไรก็ขอบพระคุณการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการรับชมถ้าใครมีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยโปรดเก็บไว้ในใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยผมจะเข้าไปอ่านและพยายามตอบทุกคอมเมนต์เจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ